สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มี รถยนต์นะครับและอยู่ในเขตพัทยาหรือใกล้น้ำทะเลหรือบางละมุงนาเกลืออะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดอยากจะถนอมรถนะครับ เรา รับพ่นกันสนิมนะครับวิธีการพ่นเราจะถอดล้อออกเลยนะครับพ่นให้ทั้งหมดนะครับและล้างอัดฉีดให้เอาดินเอาคราบ สกปรกออกนะครับล้างอัดฉีด และเราก็พ่นนะครับพ่นกันสนิม อันนี้ พ่นล้างอัดฉีดแล้วเอาลมไล่ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ นั่นนะจะเป็นสนิมข้างล่างจะเป็นสนิมนี้นะครับ เราก็จะ พ่น กันสนิมไม่ให้มีสนิมเกาะ <coughs> มันเป็นการยืดอายุการใช้งานของ รถยนต์คัสซีนะครับ กระบวนการทำคือล้างอัดฉีดทำความสะอาดแล้วก็ถอดล้อออกด้วยนะครับถอดล้อออกด้วยแล้วก็
พ่นกันสนิมนะครับเราจะถอดล้อออกหมดทั้งสี่ล้อนะครับ
พ่นให้หมดเลย
แล้วก็ล้างให้สะอาด ครับล้างให้สะอาด ใครที่อยู่ใกล้ทะเลมันจะเป็นสนิมง่ายนะครับ แฟนมิสเตอร์แบงค์มิสเตอร์เลยมันมังกี้มนตรีเหรอ ฮะ